รุ่นที่ 4 นะครับ วันอังคารที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2556 นะครับ เด็กๆก็เขียนรูปหัวข้ออาชีพในฝันของตัวเขาเองนะครับ อันนี้ของน้องอาณาก็อยากเป็นผู้ดูแลนักสำรวจนะครับหิมะน้ำแข็งนะครับ ต่อมาอันนี้ของฟ้าใสนะฮะชัดเจน นี่อยากเป็นครูนะครับ อันนี้อีกคนนึงนะครับ นี่อยากเป็นหมอฟัน ใครเอ่ย ลูกของคุณหมอเดียนเองคือน้องดีนนะครับ ก็อยากเป็นหมอฟันคุณแม่ นี่ผลงานที่เสร็จแล้วของน้องปูน อันนี้เจ๋งเป้งนะครับ แนวความคิดที่ดีมาก เป็นนักสำรวจถ้ำนะครับ นักธรณีวิทยา อันนี้ของโซเฟียนะครับ โซเฟียก็อยากเป็นพยาบาล เป็นคุณหมอนะครับ ทำงานที่เกี่ยวกับการดูแลคนเจ็บป่วย นี่ของเคนจังครับ เคนจังอยากเป็นวิศวกรนะครับ คอยดูแลคุมงานก่อสร้าง ต่อมาอันนี้เห็นปุ๊บรู้เลยน่ารักนี่นะครับ สาวสวยของเรา น้องไอายครับ อยากเป็นแอร์โฮสเตสนะครับ มีเครื่องบินด้วย น่ารักนะครับ เดี๋ยวครูแหลมเอางานเด็กๆไปพูดคุยกับเขานะครับ งานเขาเสร็จแล้วนะครับ ทำงานหลักเสร็จแล้ว ก็จะเป็นงานประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ทำกระปุกออมสินจากลูกโป่ง แต่ว่าลักษณะก็คงไม่ใช่หมูออมสินนะครับ นี่เด็กๆต้องทำให้แข็งนะครับ มากขึ้น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก็คือลูกโป่งนั่นเอง แล้วก็เอากระดาษที่เหลือใช้นะครับ นั่นคือกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย ก็เอาแป้งที่กวนไว้แล้วเรียบร้อย ต้องถูสองด้านเอาไว้บนฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวครูทำให้ดู แล้วคราวนี้แข็งเป๊กเลย ครูบอกเทคนิคให้นะครับ ต้องให้แข็งเป๊ก และช่วงนี้แดดร้อนๆนะครับ ก็จะช่วยทำให้งานดีขึ้น เดี๋ยวถ้าคุณพ่อคุณแม่ตกงานไม่มีงานทำแล้วเนี่ยเรามาช่วยกัน ไปเอากระดาษหนังสือพิมพ์บ้านนู้นบ้านนี้ที่เขาทิ้งอยู่แล้วนะ มาทำประดิษฐ์ให้มันสวยงามนะครับ สบายเลยเนี่ยเอามาขายได้สตังค์ของทุกอย่างทิ้งหมดเนี่ยเราแค่ผสมกาวมานั่นเอง เราทำเป็นรูปแบบต่างๆ อันนี้อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์เรา ต้นทุนไม่มีเลยไม่กี่บาท เวลาขายโอ้โห 200-300 บาท กี่เท่าเป็นพันเท่าเนี่ย เป็นหมื่นเท่ากำไรเละเลยนะครับ ดังนั้นงานศิลปะเนี่ยมันก็ สร้างอาชีพได้เพียงแต่ว่าเรามีหัวคิดเท่านั้นเอง น้องปูนแปะให้ชั่วให้ฉ่ำทั้งหมด ต้องเปียกกาวเปียกทั้งหมดกระดาษหนังสือพิมพ์ทุกชิ้น โอ้เจ๋ง หมดแล้วเหรอ มีกาวเหลืออีกแปะไปอีกแล้วอีกนิดนึงให้หมดกระดาษก็ยังอยู่ขอบๆไงลูก นั่นแหละ เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดี เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้แห้งจะได้ลงพื้นได้ละนะครับ ลงพื้นแล้วได้ร่างรูปให้เสร็จ สองมือที่คุณเคนจังคุณวิศวกร คุณหมอฟันเยอะๆหน่อยช้ำๆ
มา นี่นี่
เดี๋ยวมันลุ้นกันครับว่างานของเด็กๆจะเป็น แบบไหนกัน ความสุขของเด็กๆคือ ไอติมโคนนั่นเองใช่ป่ะ
นั่งกันคนละโต๊ะเลย
ดีนกินเร็วๆนะไม่งั้นเดี๋ยวครู จะแย่งดีนกิน
นั่งกันคนละโต๊ะเลย
ก็8คนเนี่ยลูก8คนไปดี โอ้โห
นั่งนี่ก็ได้ลูกอ่ะ
โต๊ะผู้ชายโต๊ะผู้ชายก็ต้องอยู่กลุ่มผู้ชาย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
อ๋อให้ครูกันไปนั่งนู้นเหรอเพราะครูกันเป็นผู้หญิงใช่ไหม โอ้โหคุณพี่ดีน